ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับผมวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูนะครับ พร้อมกับการลงทุนนะครับผมให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าจะมีกำไรเท่าไหร่นะครับผมผมก็จะเล่นวันละสามคู่นะครับผมคู่ละห้าร้อยนะครับผมมีทุนอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวจะเล่นวันละสามคู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นนะครับผมก็จะคัดมาสามคู่นะครับผมในรายการเล่นก็ยังไม่มีเล่นนะครับวันนี้นะวันที่เก้านะครับมีนาคมนะครับผมก็ยังไม่มีนะครับผม ก็จะเริ่มเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับการเล่นนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์จากโปรแกรมออกมานะครับผมแล้วก็ทำเป็นรูปออกมานะครับผมคัดไว้สามคู่นะครับผมก็จะมีกัดบักนะครับผมแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ <coughs> เราก็จะหาสามคู่นี้นะครับผมเพื่อเราจะกดให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นสามคู่นี้นะครับผม กัดบักดอร์ทมูลอาร์เซนอลนะครับสามคู่นี้นะครับที่ผมเลือกมาเล่นสำหรับวันที่เก้ามีนาคมวันนี้นะครับผมโอเคนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับคู่แรกนะครับเหมือนเช่นกัดบักนะครับผมก็โปรแกรมวิเคราะห์มาให้นะครับผมให้ไปต่อที่กัดบักนะครับมีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับ สี่สิบสองต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแสดงว่าวันนี้เล่นกัดบักต่อครึ่งลูกได้นะครับผม ก็จะจัดตามนี้เลยนะครับคู่ต่อไปก็เป็นดอร์ทมูลนะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมก็สูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีโอกาสชนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครึ่งลูกด้วยนะครับผมไปเล่นราคาที่ดอร์ทมูลดีกว่านะครับผมโอเคแล้วก็คู่อาร์เซนอลนะครับวันนี้นะครับสูตรให้ออกมาจะมีสกอร์สูงนะครับถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็โอกาสชนะนี่เยอะมากๆเลยนะครับ ห้าสิบเก้า ต่อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเลือกเล่นที่อาร์เซนอลนะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมต่อที่ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็มาลงกันใน นี้เลยนะครับในแบบฟอร์มของเรานะครับผมว่าเราจะเล่นทีมไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับผมสามคู่นี้นะครับสำหรับวันที่เก้าเดือนมีนาคมนะครับเหมือนเช่นกันบักนะครับผมต่อที่ครึ่งลูกนะครับดอร์ทมูลต่อที่ครึ่งลูกนะครับอาร์เซนอลต่อที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองลูกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามากดในเว็บกันเลยนะครับกดให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับอ่าอาร์เซนอลก่อนเลยครับหนึ่งบินนะครับผมแล้วก็ กัดบักครับผมอีกหนึ่งบินนะครับ แล้วก็ดอร์ทมูลนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงว่าทำไมผมถึงกดนะครับหรือว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าผมวิเคราะห์จากโปรแกรมออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็พอดูดูแล้วนะครับก็โอเคนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับตามสูตรมาชัวร์นะครับผมก็รอดูนะครับบิลละห้าร้อยนะครับเราก็ลงเงินไปห้าร้อยนะครับเราก็จดบันทึกไปในชีตของเรานะครับจะได้ มีระเบียบวินัยนะครับจะได้คำนวณได้นะครับว่าเราขาดทุนยังไงนะครับผมให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับสามคู่วันนี้นะครับผมจัดไปตามนี้นะครับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมนะครับอยากได้คู่อื่นเพิ่มเติมนะครับรับโปรแกรมไปเปิดใช้ฟรีนะครับผมรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมกำไรทั้งหมดก็ยังไม่มีนะครับรอดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสามคู่คืนนี้นะครับก็ลองไปจัดกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ